เฮ้ยโดดใส่แบบนั้นเลยเหรอเว้ยมีแข็ง รับเพื่อนหน่อยมีแข็งมีแข็งนี่ไงเกียวอืมสร้างโลกแฟดออก สวยรอดมาไงมาแล้วโอ้ยล็อกขาสวยจังหวะนี้นี่ไง
นี่ได้
ไปไหนอะโซอีจัง อ่าไม่ทันเอ้ยแต่โดนจินนะเว้ย นี่ไง เอาได้ปะ อือหือ โดนทุกอย่างหัว โอ้สะบัดออกทำไมเนี่ยได้อยู่นะครับ โอเค มานี่จินอุกกาบาตลงหลังโดนตัวหลังปะ นี่ไงตายอยู่ดีครับโดน เอาละครับก็เข้ามาอยู่กันในตัวเกมแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Thresh ให้เพื่อนๆดูกันนะครับก็เป็น อ่าตำแหน่ง support นะครับทุกคนอ่า ก็ยินดีต้อนรับกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง ANUCHIT GAMER นะครับที่จะมา cast เกมแบบใหม่นะครับเป็นเกม lol Wild Rift นะครับซึ่งผมก็ อ่าพิจารณามาแล้วแหละว่าผมจะเล่นเกมนี้นะครับเพราะว่า อาร์ วี เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นละ อ่าประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเค ก็หน้าที่ของเราในเกมนี้ก็คือการเลี้ยงแอชให้เกิดนะครับ อ่ะก็มาดูกันเลยว่าผมจะมีวิธีการเล่นยังไงนะสำหรับ Thresh นะ โอเค ก็รอนะครับรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเรามีหน้าที่ยืนเฝ้า เอ ดี นะครับ เอ ดี ในเกมนี้ก็เหมือนแบบว่า carry ในเกม อาร์ วี นั่นเองนะครับ มา โอเคพยายามเก็บวิญญาณไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งวิญญาณของ Thresh เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มพลังเวทได้แล้วก็เพิ่มความถึกให้ตัวเองได้นะครับนี่ไงเกี่ยวสะบัดกลับมา โอเค ตีฮันนี่ฟูดให้เพื่อนไปนะครับ เราก็พยายามเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะแบบไม่จำเป็นต้องเข้าไปบวกซึ่งซึ่งหน้านะครับเพราะว่าเขาเป็นทางด้าน support ตัวเลี้ยงนะ แล้วก็จะค่อนข้างโดนตอดเล่นยากนิดนึงพยายามแบบอยู่หน้าป้อมตัวเองนะครับ แล้วก็กัน gank จาก jungle ฝั่งฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ เอายังไงนูโน่ก็ไปล็อกขากัดไปหนึ่งทีได้ปะเนี่ยน่าจะได้แหละครับจิน ยังไงสวย โอเค ถือว่าป่าเราค่อนข้างตึงนะเกมนี้ เอาวะโอ้โหตาย ไม่เป็นไรครับ แอดกลับเหรอแอดกลับแล้วก็ขอ wave แล้วกัน โอเค ตามไปนะครับยังไงแอดเขาก็มาไม่ทัน wave อยู่แล้วนะครับก็เคลียร์ไปเลยนะ รอให้ wave ใหม่มาดีกว่านะครับค่อยเล่น นี่ไงสะบัดกลับมา เป็น combo นะครับ combo ของ Thresh นะ ถ้าดึงไม่โดนคนก็ดึงใส่ creep แล้วก็พุ่งเข้าไปกวาดมาก็ได้นะครับ อ่า มันจะเป็นการกวาดไปข้างหน้านะครับ ถ้าเราเล็งไปข้างหน้านะ ถ้าเราจะกวาดกลับมาเราก็เล็งแบบเลื่อนไปอีกมุมนะครับ เป็นข้างหลังนะ เลื่อนมาข้างหลัง feel ก็จะคล้ายๆ skill นาคอสนะครับ ประมาณนี้ อืมใครเล่น อาร์ วี มามันก็จะ เออง่ายนิดนึง ง่ายนิดนึง แต่การเดินเกมของเกมนี้มันก็จะยากนะครับ อ่า ใครที่จะเล่นเกมนี้นะครับ ก็ควรไปดูสิ่งที่ควรรู้นะครับ ก่อนเล่น Wild Rift นะ มันก็ค่อนข้างที่จะเดินเกมค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่มันอาศัย มันอาศัยทีมเวิร์กมากกว่าเกมนี้นะครับ นี่ไง โอเค ดึงไม่โดน ได้อยู่ ฆ่าไปเลยแล้วกัน ได้สองตัวมั้ยเนี่ย <laughs> อ้าว ได้สองตัวเฉย ผมไม่ได้พยายามล้านนะ แต่ผมก็กลัวมันรอดอะ สะบัดออกให้เพื่อน โอ้ตายเลยแอช ยังไง ดูดูเชิงกันไปก่อนนะครับ มันไม่ค่อยมีอะไรหรอกครับ ช่วงต้นเกม เพราะว่ามันเน้นฟาร์มซะส่วนใหญ่ อืม กลับแล้วกันนะครับ อ่า กลับไปซื้อของนะครับ ส่วนเซตไอเทม อ่า รูนนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวขึ้นเป็นทางด้าน อ่ารองเท้ากัน ซี ซี นะครับ ก็มันก็จะทำให้ อ่า เราได้รับเวทเบาลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ได้ต้านทานเวทด้วยนะ อ่า เป็นกัน ซี ซี ด้วยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ได้เกาะกันเวทนะครับ อ่า ค่อนข้างดีนะ stat รองเท้าเกมนี้นะครับ มี อ่า ความสามารถสี่อย่างนะ นี่ไง สร้างโล่ให้ตัวเอง ก็มันเป็น อ่า ซับที่แรงสูงๆเขาค่อนข้างใช้กันนะ ว่ามันสามารถแบบ อ่า เดินแก๊งได้นะครับ แล้วก็สามารถทำให้เราแบบช่วยทีมเราได้ง่ายนะครับ อ่า ถ้าย้ำว่าทุกคนต้องรู้วิธีการใช้ตะเกียงด้วยนะ อ่า หมายถึงพันธมิตรเรานะครับ ไม่ใช่เรานะ เราแค่โยนให้ดื้อๆนะครับ เพราะว่าตะเกียงเนี่ยมันโยนไปแล้วมันสร้างโล่นะครับ แล้วก็ถ้ากด อ่า ตรงรูปตีคีปเนี่ย เป็นรูปตะเกียงเนี่ย อ่า เพื่อนก็จะพุ่งมาหาเรานะครับ ถ้าเหยียบตะเกียงแล้วกดรูปตะเกียงนะ โอเค ค่อนข้างเดินเกมมาดีนะ เกมนี้ ก็ค่อนข้างตังนำเลยทีเดียวนะครับ แต่เราก็ต้องไปวัดไฟมังกรอยู่ดีนะ มังกรก็ใกล้จะเกิดแล้ว เพราะว่าเกมนี้เนี่ยมังกรเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับ เพราะว่ามันจะ buff ทั้งทีมนะ อ่า มันเป็นแบบ buff ที่แบบดีมากๆที่เราต้องแบบเก็บไว้ให้ได้นะครับ เพราะว่าตอน team fight ยังไงฝั่งไหนที่ได้มังกรไปมันก็จะมีความสามารถของมังกรนะครับ ก็จะทำให้ fight ได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น object ที่ควรเก็บนั่นแหละครับ ไปง่าย โอเค รีมเฮอร์เราก็เกิดแล้วแต่มาสเตอร์ยีเอาไป จังหวะนี้ดึงไม่โดน แต่เราได้มังกรนะ โอ้ยจีนเปิด ulti ป่ะ ออกมังกรอื้อหือ หลบซิกแซก โอเคไม่โดนนะครับ โอ้ยิง ulti ไปเลยเหรอ ไม่โดน ulti แอด ยังไงมาซ้อนแล้วนะเพื่อน พยายามเติมเพื่อนให้ไวๆนะครับ โอเค ดึงมาอย่างวันนี้เติมหน่อยเพื่อน โอ้โหสร้างเกียงตายครับ มาต่อกันเลยนะครับทุกคน ไฟมันจบแล้วสินะ เลนกลางมาสเตอร์ยี่ดันนะ เดี๋ยวเราต้องไปนะครับ โอ้แพทติออนมา ไม่น่ารอดแล้วนะยี รอดปะเนี่ย ดึง เอ้ยโดน สวยจะไปไหนจ้า ถ้ากระชากโดนเนี่ยมันจะลากมาได้สองจังหวะนะครับ มันจะลากอัตโนมัตินะ ถ้าเกี่ยวโดน นะครับ แล้วก็การ skill ครั้งต่อไปเนี่ยก็จะทำให้เราพุ่งเข้าไปนะครับ ถ้าเกี่ยวโดนนะ ไม่ว่าโดน creep หรือโดนอะไรนะครับ ใช้ได้หมดนะ แล้วก็สามารถใช้เป็น skill หนีได้ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้ฉลาดฉลาดหน่อยนะ ก็จะเกี่ยว creep ประมาณนี้ เกี่ยว creep ป่าแล้วก็พุ่งหนีนะครับ ตรงซอกกำแพงนะ อ่าฝั่งเขาก็จะตามได้ยากนะครับ ถ้าไม่มีแฟลชนะครับ โอเค ฟาร์มไปก่อน นี่ก็แบบเพิ่ง re-rank มานะครับทุกคน lol Wild Rift นะ ไม่กี่วันนะครับ ผมก็รีจาก Master มาอ่า rank Emerald นะครับ ตอนนี้อยู่ Emerald นะ กำลังไต่นะครับ ไม่รู้ว่า patch นี้จะขึ้นได้ Grandmaster ไหม มีเป้าหมายว่าจะขึ้น rank แดงให้ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่ไง อื้อหือ ก็ศึกษามาพอสมควรนะ ก่อนจะมาทำคลิปนะครับ อื้อหือ โดนแล้ว เราไม่น่ารอดแล้วมั้ง แบบนี้ โยนจัดเลย โอเค โอ้ เกมนี้ค่อนข้างจะ ตึงนะ ถ้าเราไม่แบบโยนเองเนี่ย เอาแล้ว ก็ค่อนข้าง safe นิดนึง ถ้ามาสเตอร์ยีเกิดเราจะวุ่นวายนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถกัน เอ ดี ได้นะ เราเป็นตัวแค่ ชงอ่ะ อืม ชงแล้วก็เดินบังนะครับ แล้วก็ช่วยวางตะเกียงให้ แต่มันกันแบบ เกมนี้มันกันแบบจริงๆจังๆไม่ได้นะครับ กันยากถ้าไม่ช่วยกันกันนะ แบบว่าทีมเราต้องมีตัว ซี ซี เยอะๆถึงจะกันไหวนะครับ ดูดิ แค่นี้ก็โดนแล้วอ่ะ เห็นปะ มาสเตอร์ยีมัน อ่า skill หนึ่งมันไม่เป็นเป้าหมายด้วยอ่ะ มันอมตะไว้ง่าย อืม แล้วก็ไม่ตกเป็นเป้าหมายตีไม่ได้นะครับ เอ้ยโดนแล้ว สวยเวก อื้อหือ โดนล็อกขา โดน root ไปจากจินนะฮะ เกมฮันนี่ฟุตไปนะครับ โดนไหมเนี่ย โดน แต่แย่แล้วว่ะ คนมาเยอะ เอ้ย จังหวะนี้สะบัดกลับสวย เอาให้หน่อย ดูวุ่นวายมากๆ ตอนนี้นะ โอเค ยังไงจินจะเดินไปไหนจ๊ะตะเกียงมาหน่อย เอาไม่เหียบตะเกียงอ่ะไม่เป็นไร นะครับโอ้โห เราเล่นลำบากเพราะว่าลูลูเลยเกมนี้โอ้ตายคู่ไปเนี่ยนี่ไงดึงออกให้หนีแล้ว โอ้แย่ละเวกมาช่วยทันไหมเนี่ยโอ้โห โดนแก๊งยับยับเลยเกมนี้เราโดนไปสี่ตัวแล้วนะครับ โอ้ถ้าเขาได้อ่าเราเรื่อยๆแบบนี้เขาเกิดเราจะเล่นยากมากๆนะครับ เดี๋ยวเล่น safe safe ไว้ก่อนนะพยายามมอง map นะครับเพราะว่าพวกเรามันหนีช้าด้วยแหละโอ้โหมันหนีช้านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวขาตายนะ ป้อมบนน่าจะได้นะเนี่ยเฮ้ยไม่โดน ยังไงจินจะเล่นเหรอโดนเกี่ยวนะนี่ไง ulti อือหือตีหวด หวดโอ้มาอีกแล้ววะ โอ้ เราก็น่าจะแถมด้วยนะครับเนี่ยแต่ได้ป้อมมานะ <laughs> แถมแบบเยอะๆมันไม่ดีนะ แถมบ่อยเกินอ่ะ โอเค เกมนี้มันเป็นแบบที่แบบว่าเราต้องไฟแบบพลิกไปพลิกมาอยู่แล้วนะ มา เหมือนที่ผมบอกมันต้องอาศัยทีมเวิร์กนะครับ เหมือนเมื่อกี้เขาแบบทีมเวิร์กมากโดนลุมตลอดเลยนะครับก็ไม่น่ารอดนะครับเพราะว่าพวกผมก็ไม่ค่อยมี damage นะครับ อือหือไม่โดนมาหน่อยเพื่อนโซน พยายามเดินโซนไว้นะครับ โอ้ยตายตายตายบังให้แอชหนีไป สวยโอ้โดนยิงโอ้ โอ้โห support ที่ดีคือการรับตีนให้เพื่อน <laughs> โอเค ถือว่าเพื่อนเราทำงานได้ดีนะครับทำผลงานได้ดี ไปลุยต่อนะครับบารอนได้นะ ป่าเขาตายแล้วนะครับ ตีไป เดี๋ยวโซนให้นะครับพยายามโซนให้เพื่อนนะ โอ้ยอืมออกไปไกลๆอย่าเข้ามาเปิด ulti โซนไว้อย่าเข้ามาเฮ้ยโดดใส่แบบนั้นเลยเหรอเฮ้ยมีแข็ง รับเพื่อนหน่อยมีแข็งมีแข็งนี่ไงเกียวอืมสร้างโลกแฟดออก สวยรอดมาได้นะครับช็อตนี้ เกือบตุยอ่ะ โดนโถมมาแบบนี้โอ้โหโซอี้มาถอยดีกว่า ถอยถอยถอยเพื่อนมันเยอะเกิน อันตรายว่ะ เฮ้ย เฮ้ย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 ถอยถอยเถอะ ตายหมดนะเนี่ยเฮ้ยแอติออน กดแข็งตรงนี้ ตรงนี้โอ้ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยโดนหลบหนีสวย เพื่อนรอดมาได้นะครับถือว่าโอเค ยังดีอยู่นะครับ ก็ถือว่าเราเป็นไฟท์แบบสามต่อสองนะตอนนี้ ก็คือแบบคนเราเยอะกว่านะครับเราพยายามทำเลนดีกว่า ทำเลนไปแล้วก็สูบวิญญาณไปเรื่อยๆด้วย นี่ทำเลนไปอือหือ วิญญาณอิ่มๆจุกๆเราเริ่มแรงแล้วนะ อันตีเราจะแรงมากๆนะครับถ้ายิ่งวิญญาณเยอะๆนะ stat วิญญาณก็ดูได้ข้างล่างเลยนะครับ ดูดเข้าไป สูบ โอ้ย โดนหลับ ออกมาได้ปะ อ๋ออ๋ออ๋อเฮ้ย มันชลมุนมังกรมา ยังไง สร้างโล่ให้เพื่อน เฮ้ย มันโหดจังอะ ถอยก่อน ถอยก่อน ชงไม่ โอ้โห เชิงไม่ค่อยดี เปิดอันตี ยังไง ตีระเบิดออก เราต้องถอยวะ มุมนี้มันไม่ค่อยดีนะครับ เล่นไม่ได้ มุมนี้เล่นไม่ได้เลย เล่นยากมากมุมนี้ นี่ไง มาแล้ว โอ้ย ล็อกขาสวย จังหวะนี้ นี่ไง ไปไหนอะ โซอี้จัง ใครจะไล่ก็ไล่นะ เอ้า เดี๋ยวผมไล่เองก็ได้มา เดินไล่เลย เดินไล่เลย มันมีใครหรือเปล่า มันจะไปไหนอะ โซอี้อะ เฮ้ย ตะระวังตายโซอี้นะ มาแล้ว ใจเย็น โอ้โห โอ้โห ไม่โดนสักเดียว เอลดีจังอะ ตีให้หน่อยดิ สวย ตายสักทีกลับดีกว่า เอาของสักนิดนึง เรายังไม่ได้ของชิ้นใหญ่เลยนะ เราก็ซื้อชิ้นเล็กไปก่อนนะ มาซื้อเผื่อจะได้กันกันไปอย่างนั้นเลยครับ เดี๋ยวรอนะครับ ถ้าเราได้ทวิตการ์ดเราก็จะถึกมากๆนะ โอเค ไป ลุย อืม ตอนนี้คือแบบดูเงียบมากๆนะครับ โซอี้เขาตายเขาไม่โผล่ในแมปเลย ตอนนี้ ดูเงียบๆเงาๆ มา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  เดินเล่นแถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราตี หาตีแสงไว้ก่อน เผื่อมีคนดัก นั่นไง มาสเตอร์ยี โอ้ยไม่ทัน อ่า ไม่ทัน เอ้ย แต่โดนจินนะเว้ย นี่ไง เอาได้ปะ อือหือ โดนทุกอย่าง หัว โอ้สะบัดออกทำไมเนี่ย ได้อยู่นะครับ โอเค มานี่จิน อุกกาบาตลงหลัง มันล้วงตัวหลังว่ะ นี่ไงตายอยู่ดีครับ โดนอุกกาบาตลงหัว เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ย เจ็บ ดึง โอ้ ไม่โดน โอ้ ตายปะเนี่ย ช่วยด้วย เฮ้ย มันไม่ตีเราว่ะ เฮ้ย ช่วยด้วย รอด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  อะไรจ้า อะไรจ้า รอดอยู่นะ อย่านะ อย่านะ กลัวแล้ว กลับไปเอาทวิตการ์ดด้วยนะครับ ทวินการ์ด อุ้ย ตาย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  ทวินการ์ดนะครับ ไปแล้ว เอลเดอร์ใกล้จะเกิดแล้วอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว มังกรใกล้จะเกิดแล้วนะฮะ ตอนนี้เราต้องรวมคนแล้วนะ อ่า ไฟเราจะได้แบบ ชนะชนะนะครับ ถ้าเขามาลาดนะ นี่ มังกรตัวนี้ก็เหมือนแบบ ดาร์คสเลเยอร์ นะครับ โอเค เอาไปจะได้บัฟเนี่ยมันจะโกงมากๆเลยนะ บังคับศัตรูตายอะถ้าเลือดน้อยโดนตีทีเดียวตายเลยนะครับบาร์เบเดอร์ สวย ดึงไม่โดน อออบารอนมามามาอบารอนมา เราจบไม่ได้อะเพื่อนมันเกิดมาแล้วอะ เกมนี้อีกยาวนานอีกยาวไกล ตีบอร์ดออกให้หมดนะครับเดี๋ยวเขาเห็นว่าเราเอานะ ดักเลยก็ได้นะโอ้มันมีวอร์ดอ่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วดึงโดนกระชากนี่ไง โดนอันตีเราสองตัวเลยนะครับ ยังไงอะอุกกาบาตลงหัวได้ตัวหนึ่งสวยได้สองเลยเหรอ แต่เราเสียคนหนึ่งนะครับ โอเคถึกมากถึกมาก บาลอนเถอะบาลอนเถอะอ๋ออ กลับมากลับมา อ่า ที่นี้เป็นตี้คนไทยนะครับแต่อ่าถ้ากดโซโล่อาจจะเจอเจอคนต่างชาตินะครับ ประมาณนี้นะ โอเค เฮ้ยเก็บวิญญาณได้ไหมอ่ะขอนี่ไงเอาตะเกียงเก็บเอาก็ได้เว้ย เฮ้อมันจะไม่ต้องเอาตัวไปเสี่ยงหรอกนะ ได้ไหมเนี่ยบารอน ไม่มีใครตีเหรอ อ้าวนึกว่าทีมเราตีอ่ะ ก็โซนไว้สดิบดีเลย ตีไม่ตีเหรอ ป่าเขายังไม่ตายเลยเพื่อนเหลือไม่น่ากล้าตีนี่ไงอือหือ ไป ออกมาไปแล้ว โอ้ทีมมันเกิดครบแล้วอ่ะ เราต้องดักเอานะถ้าไม่ดักเอาดูน่าจะวุ่นวาย ใจเย็นนะเพื่อน เอ้ย แรงจัดอะ โอ้ย กันให้ โอ้โหเกมนี้ยากลำบากแล้ว ถ้าเราพลาดนิดเดียวเราแพ้ได้นะครับ เฮ้ย ดึงไม่โดนนะ ดัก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 ถ้าเราถอดวอร์ดแล้วเราเราจะดักได้นะ รอรอ โอ้ยมันยิงเข้ามา มันชอบโป๊เข้ามา โอ้ยสวยโอ้ไม่โดนอ่ะแสงมันไม่โดนวอร์ดตีไม่ได้นะครับ control ward ตั้งยี่สิบวินะ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอพี่ หมดไปเป้า เอ้าอย่าหนีกันดิ โอ้ยใจเย็น โอ้ยตึงว่ะ ไปได้นะเนี่ยดินี่ไงกวาดสวย ช่วยด้วยโอ้โห ได้ไปเนี่ยได้ไปเนี่ย สวย เย้ถอยเหอะถอยเหอะถอยเหอะ ยังจะเอาเหรอถอยเหอะ แทงจุ๊บสวย โอ้ยยังไงยังไงทีม ยังไงทีมโอ้โหล่วง เดี๋ยวแพทติออนตัวเดียวนะครับ เฮ้ย แทงโอ้โห มาต่อกันเลยนะครับทุกคน เฮ้ย เกมนี้แบบดูตึงมากอะ ตึงเครียดมากๆ โอ้โห แถบเต็มเลย ตีออกก่อนแล้วกันนะครับ แถบกินเต็มเลย นี่ไง ละรอดัก รอดัก ไม่น่ามีวอร์ดนะ นะ ไม่น่ามี โอ้ย มันรู้ได้ไงอ่ะ มีวอร์ด โอ้ย โอ้ย ตาย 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 เอ้ย อย่า อย่า อย่าทำผม เอ้ย โดน โอ้ย ไม่อยากได้ว่ะ ถ้าเราพุ่งเข้าไปน่าจะตายนะครับ <laughs> เอามาก่อน อุ้ย โอ้ย แย่ละ โอ้ เอลเดอร์ก็จะเกิด รอ น่าจะโซนเอลเดอร์ละ หาโซนดีกว่า หาทำ หาทำ ยังไง ยังไง อืม ไม่รู้ ไม่มี ดัก มันมีวอร์ด ว่าแล้ว มันมีวอร์ด โอ้ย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  ถ้าเกมนี้ late game ถ้าเราถอดวอร์ด เราจะได้แบบเป็นคนคุมพุ่มก่อนนะครับ ทุกคน อืม อย่างที่รู้ๆกันนะ อ่า ถ้าใครมีวอร์ดเยอะสุดก็คือแบบ easy อ่ะ ต้นเกมยังไงก็ได้ดักนะครับ เพราะว่าป่ามันมืดมากเกมนี้ นะ เลยจำเป็นต้องมีวอร์ด เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ใจเย็น โอ้ย กลัวพลาดหรอวะ เฮดออนกำลังมา โอ้โห เปิด ulti โซน อุ้ย มันดึงกลับ อุ้ย ตายตาย โอ้ย ยังเอา เอา เอา ยังไง โอ้โห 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 เยอะ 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 แอด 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 มันเอาแอด มันเอาแอด แย่แล้ว สถานการณ์เริ่มไม่ค่อยดี โอ้ย ช่วยด้วย เฮ้อ เหลือไม่กี่คนวะ ไหวปะเนี่ย แทง โอ้ย สวย easy ยังไงอะ เอ็นได้ปะเนี่ย จบได้ จบได้ จบเลย จบเลย เหนื่อยแล้วอะ อยากจบแล้วอะ ไม่ไหวแล้วอะ <laughs> ผมเหนื่อย โอ้โห ไล่มันอย่าให้กลับ โอ้โห จบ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  เอ็น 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 ตีแตกปะเนี่ย โอ้ย มันทำไมกลับไปยังไง เอ้า ยังได้อีกไฟล์หนึ่งเหรอ ไม่จบเออ ดูดิ โคตรตึงนะครับ บอกแล้ว เหนื่อยมากๆ โอเค ตอนนี้เราต้องอ อะไรสักอย่าง เอลเดอร์ก็น่าสน บารอนก็จะจบบ้านได้ โอเควอร์ดไว้แล้วกันอ่าไม่มีวอร์ดอย่างนี้ ไม่มีใครดักวอร์ดอย่างนี้ไม่โดน เกี่ยวสามเข้ามา ulti นี่ไงโดน โดนมาดิโอ้ยฟรีแอดฟรีอยู่นะครับ ยังไงอะอะไรอะยังไงอะเอ้ยโดนนี่ไงดึงอุกกาบาตลงอุกกาบาตซุ่มนี่ไงโคตรแรงเพื่อจัดการได้ไหมนี่อ๋อแพนทิออนหลอยป้อมสวยสวยสวยส่งคนไปหลอยป้อมวะเอางงชนะปะเนี่ยขอร้องชนะเหอะโอ้โหหลอยไม่ได้เหรอแย่ละเอ้าคีบเอ้ากันคีบมาไหมเอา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 คีบ <laughs> คีบตีบ้านแตกแพนทิออนไม่ต้องอันนี้เลยอะคีบตีบ้านแตกครับอ่าก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะครับทุกคนก็เป็นเกมที่ค่อนข้างยาวนานยืดเยื้อแล้วก็มันมากๆเลยเกมหนึ่งนะครับโอเคขึ้นมา Emerald สอง ดาวหนึ่งอ่าถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกัน